สำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป แล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาดุ่ยละพาพี่น้องมาพบและสัมผัสอันกินคึดฮอดบ้าน ว่าง่ายก็ช่วงนี้ปีใหม่ ลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย แกงหน่อไม้ปันเขาเจ้ากิน ประมาณนี้นะพี่น้องเบิ่ง <laughs> กรรมวิธีนั้นก็มีเพิ่นมากมาย แกงหน่อไม้ พ่อแม่เฮาพาแกงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่า แกงกินแนวเลอก็ได้ คันว่าแกงหน่อไม้นี่เสิร์ฟไปเลยก็แซ่บ แต่อย่าได้ อย่ามีเสิร์ฟปะได้ คันมีเสิร์ฟปะแล้วมีได้แซ่บได้พี่น้อง อันนี้สำคัญก็คือซอมมะอึนะจ๊ะ พูดแล้ว เสิร์ฟเห็ดบดได้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่เสิร์ฟเอาไปนะ แน่ ซอมมะอึพี่น้องเอ้ย นี่มีฮอทดอกน้อยๆ มัน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เสิร์ฟซอมมะอึเฮาไป เสิร์ฟดอกมันเฮาไป ผู้บรรยายกันกลืนน้ำลายนำออกๆ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มีได้ธรรมดา ว่าซั่น ยายเตี้ยก็ทำการห้ามขลนนะ เทคนิคนะครับ วิธีการคันเสิร์ฟปลาแล้วนะ อย่าขลน ปลามันละเปื่อย ประมาณนี้นะ มีได้มี จะหั่นผักขะแยง ผักขะแยงไม่ได้ไปหา ไม่ได้ตะไว้หมด ก็เลยจำเป็นนะ ต้องได้เสิร์ฟผักขะสามยอดพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เสิร์ฟกิน เสิร์ฟเอากึ่นมันจะซื้อนะ ประมาณนี้นะ <laughs> เสิร์ฟเอากึ่นหอมๆ เพราะนั้นแซ่บเรียบร้อย สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟถ้วยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องป้องปาย เพื่อละกิน เพื่อเยอะนำอีตาดุ่ยก็ดี มากินแกงหน่อไม้เสิร์ฟยอดมะโบก แม่นแม่น ซอมมะอึ เว้ากันยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบัดคำจบคลิปลงส่ำนี้